ฉ่อย
อ่าใช่
เพลงฉ่อย
เป็นเพลงพื้นถิ่นเราจะมาฝึกขึ้นกัน
So we will practice together again.
เอิงเอิงเงอเงอ
เอิง
เอิง
เอิงเอิง
เอิงเงอเงอ
เอิงเอิง
เอิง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 
เอิง
เงอ
เงอ
เอิงเงอเงอเฮอเฮอ
เงอ
เฮอเอิงเอ้ย
เอิงเอ้ย
อ่าอ่ะเดี๋ยว
เออ
เอิง
เอิง
เงิงเงอเฮอเอิงเอ้ยอ่า
อ่าอ่า together นะคะ together one two three เอิงเอิงเออเออเอิงเอ้ย
อ่าโอเค ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
no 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 pass no pass เอิงเงอเงอเฮอเอิงเอ้ย
เอิงเอิงเอิง
เฮอเอิงเอ้ยเออ
เอิงเอิงเอิงเฮอเอิง
เอิงเอ้ยเออ
อ่าโอเค
อ่าทั้งลำทั้งล
อ่ะ everyone together เอิงเอิงเอิงเฮอเอิงเอ้ย
อ่าขอเสียงปรบมือเลย
โอเค
มาเลย
อ่ะ together
โอเค
full song full song
เอิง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 เอ้ยบรรไผ่ตาพุดชื่อเดิม ฉันจะเริ่มเอามาเล่าเพราะเป็นชื่อเก่า มีอายุยาวไกลประมาณ